ผู้หลักผู้ใหญ่ในตำบลเฮาครับ เรียนเชิญครับ ยินดีต้อนรับนะครับ คณะศรัทธาวัดทรายแดง ยินดีต้อนรับทางด้านท่าน สจ. วัฒนสุวรรณนะครับ ป้อหลวงโดย 12 หมู่บ้าน ป้อกำนันสมชิดนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเฮาก็คือท่านนายกประพันธ์ ปัญญา ท่านรองประพันธ์ ใจมาสุขนะครับ เรียนเชิญครับ พร้อมกับสมาชิกนะครับ พนักงานขององค์การบริหารนะครับ เรียนเชิญครับ ยังเจ้าปอนยังบ่แล้ว เดี๋ยวเอาไปตั้งตะวันตกก่อนก็ได้นะครับ ทรายแดงได้ไหข้าวหลวงแล้วเน่อ <laughs> ทรายแดงได้ไหข้าวหลวงละ <laughs> กับในนามของวัดสันต้นหมื้อตวยนะครับ ท่านนายกอินสุนทรอยู่ตี้หั้นก่อนก็ได้ต้นครับ เฮาจะเอาจ้างฟ้อน ฟ้อนก็ว่าอย่าตานก่อน ตานก่อนเนาะครับเนาะ ครับ เอาตานก่อนก็ได้ครับ กับนายกอินทรนะครับ นายกแม่เฮียเอา ครับ ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอดีตละ <laughs> พี่น้องบ้านเมืองป๊าวมากั๋นจัดนักเนาะครับ เนี่ย กับตานแล้วก่อนเนาะครับ เดี๋ยวค่อยฟ้อนนะครับ มากั๋นนักนะครับ
ก่อนเน่อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เอวัง โหนตุ อัจจะในวันนี้เป็นวันดี ทิถี สุภมังคละอันผาเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าและยามตังหลาย เหตุเจ้ามูลศรัทธาอันหมายมีคณะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลสันต้นหมื้อ ตลอดจนถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นหมื้อ จุผู้จุคนได้คณะคณามากวงหลวงหลาย ได้ปากั๋นสนองขงขวาย ซึ่งจตุปัจจัยไตยวัตถุตานต้นก็ตาม ตลอดจนถึงสัพพะวัตถุ มาถาปนาถวายไว้เป็นสมบัติของพระศาสนา ฮ่วมในงานปอยหลวงวัดทรายแดงในทีฆากาละบัดนี้ ยามนี้บุญกินบุญตานบุญกุศลบุญยะฤๅษีอันเจ้ามูลศรัทธาตังหลายได้กระทำบำเพ็ญทีฆากาละบัดนี้ ยามนี้เจโตปณิธานแม่นกำมะกำปรารถนาจักได้แผ่ผายใหญ่บุญ ยานาหมายตานจุจอรอดถึงเตวบุตราเตวดาเจ้าจุ่งได้มาจุดเอารายหมายเอาจื้อ มูลศรัทธาคณะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันต้นหมื้อ ตลอดจนถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นหมื้อ จุผู้จุคนจารึกไว้ในสุวรรณปัตตา ลาภเงินลาภคำบ่เต้าแต่นั้น กำมะกำปรารถนา เจ้ามูลศรัทธาจุผู้จุคนจักได้อุทิศหยาดน้ำแผ่ผายให บุญไปสู่เจ้ารอดถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์เจ้าทางเป็นตามเพื่อเสวยพระราชบุญกับส่วนตัวไป ไปหน้าก็ดี บุญกินบุญทานบุญกุศลบุญญาราศีอย่างนี้จงได้เป็นตบะ ได้เป็นเตจะ ได้เป็นพลวปัจจัย ปกปักรักษายังมูลศรัทธาตลอดจนถึงครอบครัว สัมพันธวงศาญาติกาลูกเต้าเหล่าหลาน หื้อได้อยู่ดีมีสุข เบื้องพ้นเสียจากภัยยะ อุบาทว์กังวลมนตรายตังหลาย พ้นเสียจากเคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ 13 งาม 15 เคราะห์ตังหลัง อย่าได้มาฆ่าเคราะห์ตังหน้า อย่าได้มาติดเคราะห์ตาผิด เป็นโต้ษเคราะห์ร้าย หอสกรรมเคราะห์หลายอัน หลายสิ่งจงได้คลาไกลออกไปจากตนตัว เหมือนดังน้ำกิ้งออกจากใบบัวใบบอน ว่าสันนั้นแต๊ดีหลี บ่เต้าแต่นั้น จุ่งประกอบไปด้วยโชคปี โชคเดือน โชควัน โชคยาม อายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม อยู่หื้อได้มีชัย ไปหื้อได้มีโชค